อัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ 25 เมษายน 2568 มีฝนฟ้าคะนองฝนตกลมกระโชกแรงจากพายุฤดูร้อนโดยมีสัญญาณตั้งแต่วันนี้อีสานด่านแรกส่วนวันที่พีคที่สุดและมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงตั้งแต่วันที่ 26 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนบริเวณที่มีฝนตกพื้นที่สีแดงได้แก่อำเภอใดบ้างใน 4 ภาคตอนบนของไทยติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุด 25 เมษายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับล่าสุดและเปิดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าจากลักษณะของอากาศที่แปรปรวนมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนซึ่งเป็นอากาศหนักจมตัวคือความกดอากาศสูงและมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมความกดอากาศต่ำเมื่ออากาศร้อนชื้นถูกความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกดทับลงมาจะทำให้มีการยกตัวของกลุ่มเมฆฝนบริเวณใดที่มีแนวปะทะอากาศจะทำให้เกิดการยกตัวเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ามีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือและภาคใต้ตามลำดับจะมีฝนต่อเนื่องทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนไปจนถึงประมาณวันที่ 30 เมษายนฝนจะตกต่อเนื่องเข้าสู่ต้นเดือนพฤษภาคมยังมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำความชื้นที่ได้จากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พร้อมกับมีแนวลมพัดสอบมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาในบางช่วงจึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกในช่วงนี้ค่ะ อัปเดตล่าสุดในวันนี้ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริยังพบกลุ่มเมฆฝนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจากพายุฤดูร้อนโดยมีสัญญาณพายุฤดูร้อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ยังมีแนวลมพัดสอบเกิดฝนได้ที่ภาคเหนือยังมีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเนื่องจากตอนบนของบริเวณภาคเหนือยังได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นลมระดับบนจึงทำให้การยกตัวของกลุ่มเมฆฝนเป็นไปได้น้อยบริเวณภาคเหนือจึงมีฝนได้เพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นเช่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนมากกว่าภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนตกเป็นหย่อมๆได้แก่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์บริเวณพิษณุโลกจะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเนินมะปรางอำเภอนครไทยเพียงเล็กน้อยและจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนเกิดขึ้นที่ลมสักลมเก่าน้ำหนาวเพียงบางพื้นที่เป็นพื้นที่แคบๆส่วนที่อำเภอเขาค้อและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับสปป.ลาวแขวงสารวันคือจังหวัดมุกดาหารนครพนมวันนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองนครพนมสปป.ลาวจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะที่แขวงสารวันอัตตปือและสวรรณเขต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังมีกลุ่มเมฆฝนได้เพียงเล็กน้อยบางแห่งเช่นอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองสกลนครและจังหวัดนครพนมส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งโดยเฉพาะที่อำเภอปากช่องอำเภอสีคิ้ววังน้ำเขียวอำเภอโชคชัยเสริงสางจังหวัดบุรีรัมย์ได้แก่อำเภอปะคำละหานทรายและโนนดินแดงรวมทั้งอำเภอนางรองมีฝนกันได้เล็กน้อยในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้จังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองในพื้นที่แคบๆอำเภอเดชอุดมอำเภอบุญทริกและอำเภอสิรินธรมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเนื่องจากในสปป.ลาวมีฝนตกหนักเช่นที่แขวงปากเซอัตตปือค่ะ บริเวณภาคกลาง มีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งส่วนใหญ่ฝั่งตะวันตกของภาคกลางจะมีท้องฟ้าโปร่งแทบจะไม่มีฝนเกิดขึ้นฝั่งตะวันออกของภาคกลางใกล้กับจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่ลพบุรีจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวได้แก่อำเภอเมืองลพบุรีโคกสำโรงพัฒนานิคมท่าหลวงจังหวัดสระบุรีอำเภอวังม่วงมวกเหล็กเฉลิมพระเกียรติแก่งคอยอำเภอพระพุทธบาท วังน้ำเขียวภาคตะวันออกจะมีกลุ่มฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์คลองหาดจังหวัดชลบุรีมีฝนเกิดขึ้นตอนบนของชลบุรีได้แก่อำเภอพานทองอำเภอพนัสนิคมเกาะจันทร์บ่อทองอำเภอเมืองชลบุรีศรีราชาอำเภอหนองใหญ่ส่วนที่บางละมุงและสัตหีบยังมีฝนน้อยมีท้องฟ้าครึ้มๆค่ะระยองพบกลุ่มฝนตอนบนของระยองได้แก่อำเภอปลวกแดงวังจันทร์เขาชะเมาค่ะจังหวัดจันทบุรีอาจมีฝนตกหนักใกล้กับจังหวัดสระแก้วบริเวณจังหวัดจันทบุรีจะมีฝนที่สอยดาวแก่งหางแมวเขาคิชกูฏส่วนที่โป่งน้ำร้อนวันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆค่ะ ใกล้กับชายฝั่งนายายอามท่าใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีแหลมสิงห์กำลังมีฝนฟ้าคะนองรวมทั้งอำเภอขลุงใกล้กับแนวชายฝั่งจังหวัดตราดจะเป็นฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองตราดเขาสมิงแหลมงอบและเกาะกูด ส่วนคลองใหญ่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงใกล้กับประเทศกัมพูชาค่ะ
ภาคใต้มีกลุ่มฝนใกล้กับประเทศเมียนมา เกิดฝนฟ้าคะนองเนื่องจากในประเทศเมียนมา มีฝนตกหนักถึงหนักมาก คาดว่าจะมีฝนที่จังหวัดเพชรบุรี ใกล้กับประเทศเมียนมา ได้แก่อำเภอแก่งกระจาน อำเภอหนองหญ้าปล้อง ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนเล็กน้อย ฝั่งตะวันตก ใกล้กับประเทศเมียนมา ได้แก่อำเภอปราณบุรี กุยบุรี จังหวัดระนองมีฝนตกหนักบางแห่งในกระบุรี ละอุ่น และอำเภอเมืองระนองค่ะ ส่วนจังหวัดพังงาพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยบางแห่ง มีฝนตกหนักที่ตะกั่วป่า ท้ายเหมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกหนักที่อำเภอพนม พระแสง เวียงสะ บ้านนาสาร บ้านนาเดิม ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นไปจนถึงจังหวัดกระบี่ ที่อำเภอเขาพนม ตอนล่างของจังหวัดกระบี่ได้แก่อำเภอเกาะลันตา และอำเภอคลองท่อม ยังมีฝนเกิดขึ้นและฝนตกหนักในบริเวณดังกล่าวค่ะ ส่วนจังหวัดตรังจะมีฝนตกหนักใกล้กับแนวชายฝั่งช่วงเย็นวันนี้ ได้แก่อำเภอสิเกากันตัง หาดสำราญ และปะเหรียญค่ะ ที่อำเภอย่านตาขาว อำเภอเมืองตรังจะเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดสตูลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองเป็นพื้นที่สีแดงในจังหวัดสตูลเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองสตูล ควนโดน ควนกาหลง ท่าแพ ส่วนที่ละงู โดยฝนจะตกหนักในจังหวัดสตูลตั้งแต่อำเภอเมืองสตูล ควนโดน ควนกาหลง ท่าแพ ละงู มะนัง และทุ่งว่า ครบทุกอำเภอมีฝนฟ้าคะนองฝนตกลมกระโชกแรงด้วยค่ะ จังหวัดสงขลาใกล้กับจังหวัดสตูลจะมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่า อำเภอรัตภูมิ บางกล่ำ คลองหอยโข่ง สะเดา และหาดใหญ่ฝั่งตะวันตก ส่วนสะบ้าย้อยฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ในจังหวัดยะลาจะมีฝนตกลมกระโชกแรง ด้านหน้าเทือกเขาใกล้กับประเทศมาเลเซียได้แก่กาบัง ยะหา กรงปีนัง บันนังสตา ส่วนที่เบตงจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ใกล้กับประเทศมาเลเซียค่ะ พื้นที่อื่นๆได้แก่อำเภอแว้ง อำเภอสุขีรินจะมีฝนเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขาเขตติดกับประเทศมาเลเซียค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเปิดพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักตั้งแต่ 35.1 ไปจนถึง 90 มิลลิเมตร ในวันนี้วันที่ 25 เมษายน คือบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ได้แก่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้พี่น้องภาคใต้ตอนล่าง รับมือเพราะบริเวณดังกล่าวมีแนวลมพัดสอบ เกิดฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าในวันนี้ 25 เมษายน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 25 เมษายน จะมีฝนเกิดขึ้นในบางแห่งค่ะ และมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ของแต่ละภาค 25 เมษายน ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 26 เมษายน บริเวณประเทศไทยช่วงกลางวันยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยเฉพาะที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคกลาง เมื่อมีฝนจะเกิดลมกระโชกแรง ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง และเฝ้าระวังอันตรายจากฟ้าร้องฟ้าผ่า หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ รวมทั้งทะเลอันดามันทำให้มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร วันที่ 26 เมษายน จนถึง 1 พฤษภาคม พายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นบริเวณตอนบนของไทย เหนืออีสานกลางตะวันออก ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยพร้อมกับเฝ้าระวังใช้ไม้ค้ำยันไม้ผลอาจหลุดร่วงได้ นอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังประกาศเปิดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก เป็นประกาศฉบับล่าสุดเป็นฉบับที่ 4 17 นาฬิกาของวันที่ 25 เมษายน พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะกระทบตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน จนถึง 1 พฤษภาคม โดยเปิดพื้นที่ดังนี้ค่ะ 26 เมษายนพรุ่งนี้แล้ว จะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกลมกระโชกแรงจากพายุฤดูร้อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก ได้แก่บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางเป็นพื้นที่ถัดไปในวันเดียวกัน ได้แก่ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 30 จังหวัด เกิดขึ้นก่อนในวันพรุ่งนี้ ส่วนวันที่ 27 เมษายน 47 จังหวัด กระจายตัวไปจนถึงบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปริมณฑลประกอบด้วยนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ภาคตะวันออกได้แก่สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนวันที่ 28 ไปจนถึงประมาณวันที่ 1 พฤษภาคมนั้น แอดมินจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้กับพี่น้องทุกท่านได้ทราบอีกครั้งค่ะ
ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่และจะมีลมกระโชกแรงพื้นที่ใดมีฝนเกิดขึ้นจะมีฝนตกลมกระโชกแรงคาดว่าจะมีฝนที่เชียงใหม่ตากและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25 ไปจนถึง 28 องศาเซลเซียสและสูงสุดช่วงกลางวัน 39-41 องศาเซลเซียสร้อนระอุกันเลยทีเดียวส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลทะเลอันดามันเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-28 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 37-40 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-28 องศาเซลเซียสช่วงกลางวัน 38 ไปจนถึง 41 องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านบริเวณทะเลอันดามันเข้าปกคลุมด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศจะร้อนมีฝนฟ้าคะนองถึง40% ของพื้นที่ค่ะวันนี้จะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 25-29 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส โดยมีลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและยะลาอุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 28-29 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 36-39 องศาเซลเซียส โดยลมใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนจะตกต่อเนื่องและพีคที่สุดเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนเป็นต้นไป เหนืออีสานกลางตะวันออกมีฝน40%ไปจนถึง 70 ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนืออาจจะมีฝนถล่มเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 จนถึง 1 พฤษภาคม60%-70%ของพื้นที่ ฝนตกจะมีลมกระโชกแรง ภาคเหนืออาจมีลูกเห็บตกด้วย พื้นที่ใดมีอากาศเย็นๆ เมื่อมีอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้น จะมีลูกเห็บตกกันด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 28 เมษายน มีฝนต่อเนื่อง40%-60%ของพื้นที่ หลังจากนั้น 29 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม ยังมีฝนช่วงบ่ายจนถึงค่ำ อาจมีฝนลดลงเล็กน้อย เหลือฝนประมาณ20-40%ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง 26-29 วันที่ 26 ไปจนถึง 1 พฤษภาคม มีโอกาสเกิดฝนประมาณ20-40%ของพื้นที่ และพีคที่สุดคือ 27-28 เมษายน มีฝนประมาณ40-60%ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ค่ำวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนอง มีสัญญาณฝนเกิดขึ้น และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมทำให้เกิดอากาศร้อนถึงร้อนจัด เมื่อมีฝนเกิดขึ้นจะมีลมกระโชกแรงในจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอเขมราช นาตาล กุดข้าวปุ้น โพไซ ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม อำเภอเมืองอุบลราชธานี กันทรารม ม่วง 30 สำโรง เบญจรักษ์ เดชอุดม จังหวัดศรีสะเกษจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษกันทรารม โนนคูน พายุ น้ำเกลี้ยงศรีรัตนะ เบญจรักษ์ และกันทรลักษ์ ส่วนที่ไพรบึง ปรางกู่ ห้วยทับทัน บึงบูร จะมีฝนได้เล็กน้อยจนถึงศิลาลาดยโสธร คำเขื่อนแก้วป่าติ้ว อำเภอเมือง จะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดอำนาจเจริญ อาจมีฝนตกหนักในช่วงค่ำวันนี้ 19 นาฬิกา เริ่มตั้งแต่หัวตะพานลืออำนาจ อำเภอพนา อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เสนางคนิคม ปทุมราชวงศา จนถึงอำเภอชานุมาน ซึ่งชานุมานอาจมีฝนน้อยค่ะ พื้นที่ใดเป็นสีเหลืองจนถึงสีส้มจะมีฝนตกหนักเช่นที่กุดข้าวปุ้น ม่วง 30 อำเภอเมืองอุบลราชธานี สำโรง กันทรารม อำเภอเมืองศรีสะเกษ ยางชุมน้อย ช่วง 19 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักในกัมพูชาค่ะ และ 19 นาฬิกาในเวลาเดียวกัน บริเวณภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยที่หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรี 300 ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จนถึงอำเภอทับสแก ภาคใต้ อำเภอขนอม สิชน ท่าศาลา พิปูน นพิตำ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ปากพนัง ชะอวด จุฬาภรณ์ ร่อนพิบูล เชียนใหญ่ หัวไทร จะมีฝนในช่วง 19 นาฬิกาในวันนี้สำหรับภาคใต้ ฝั่งตะวันตก จังหวัดภูเก็ต พังงา ตะกั่วทุ่ง จังหวัดกระบี่ เขาพนม อำเภอเมือง จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง ย่านตาขาว สิเกา หาดสำราญ จังหวัดพัทลุง ควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน ศรีบรรพต บางแก้ว จังหวัดสตูล จะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองสตูล ควนโดน ควนกาหลง ท่าแพ จังหวัดยะลา จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองยะลา รามัน จังหวัดนราธิวาส รือเสาะ ระแงะ ศรีสาคร จังหวัดปัตตานี ยะรัง โคกโพ มายอ ปานาเระ ภาคเหนือ ท้องฟ้าโปร่ง ภาคกลาง ภาคตะวันออกยังมีท้องฟ้าโปร่งในช่วง 19 นาฬิกา มีเพียงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ช่วงประมาณ 22 นาฬิกาปริมาณฝนยังคงตกอยู่ที่บริเวณภาคใต้ในค่ำคืนวันนี้ ค่ำคืนวันนี้วันที่ 25 มีฝน 2 ภาคคืออีสานและภาคใต้ค่ะ เข้าสู่ช่วงเช้าประมาณ 5 นาฬิกา ฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออก เริ่มมีฝนตั้งแต่พัทยา สัตหีบ แหลมฉบัง อำเภอเมืองชลบุรี ปลวกแดง ระยอง บ้านค่าย บ้านเพ อำเภอเมืองระยอง ชุมแสง อำเภอวังจันทร์ เขาชะเมา และอำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี ใกล้กับแนวชายฝั่ง นายายอาม ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอขลุง อำเภอมะขาม จังหวัดตราด อำเภอเขาสมิง อำเภอเมืองตราด แหลมงอบ เกาะช้าง เกาะกูด คลองใหญ่ จะมีฝนตกหนัก ส่วนที่บ่อไร่มีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ 26 มีฝนเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออก ภาคใต้ตามแนวชายฝั่งเล็กน้อย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 นาฬิกาอาจมีฝนเกิดขึ้นที่ชัยภูมิ บำเหน็จนรงค์ อำเภอเมือง บ้านเข้า จตุรัส จังหวัดนครราชสีมา พระทองคำ อำเภอคง โนนไทย โนนสูง บัวใหญ่ ศรีดา ประทาย จังหวัดขอนแก่น อำเภอพล อำเภอแวงน้อย แวงใหญ่ บ้านไผ่ จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงสายๆ ประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา และประมาณ 10 นาฬิกา จังหวัดสุรินทร์ อำเภอปราสาท กาบเชิง พนมดงรัก จะมีฝนตกหนัก คาดว่าอำเภอปราสาทจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากช่วง 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิการวมทั้งกาบเชิงและพนมดงรักค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองสุรินทร์ ศรีขอรภูมิ กระสัง บุรีรัมย์ สตึกจะมีฝนน้อยค่ะ ศรีขอรภูมิ สนมจะมีฝนเล็กน้อย ห้วยทับทัน ปรางกู่ พายุ ไพรบึง ศรีสะเกษจะมีฝนได้เล็กน้อยเช่นกัน จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วาปีปทุม มหาสารคาม จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จตุรพักษ์พิมานมีฝนเล็กน้อยค่ะ ตั้งแต่ช่วง 13 นาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันพรุ่งนี้ 26 เมษายน เริ่มมีฝนที่ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ อุบลราชธานี ภาคกลางเริ่มมีฝนในช่วงบ่ายเช่นกัน ที่ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรปราการ ภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จะเริ่มมีฝนตกหนักช่วงประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป หลังจากนั้นฝนจะตกหนักบริเวณภาคใต้ ตั้งแต่ 14 นาฬิกา ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส พื้นที่สีแดงได้แก่จังหวัดกระบี่ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พังงา ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานี เฝ้าระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรงในวันที่ 26 ส่วนตอนบนของไทยวันที่ 26 ก็เริ่มมีฝนตกหนักเช่นกัน เช่นบริเวณใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคกลางได้แก่กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ภาคตะวันออกได้แก่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว ฝนตกหนัก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ใกล้กับภาคตะวันออก ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม ชัยภูมิ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด จะมีฝนไปจนถึงประมาณ 20 นาฬิกา ฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่หนองบัวลำพู เลย อุดรธานี กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ฝนจะตกต่อเนื่องไปจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงดึกของวันที่ 26 และช่วงประมาณ 20 นาฬิกาของวันที่ 26 ภาคกลางมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่งแล้วช่วงดึกจะมีฝนตอนบนของภาคกลาง และไล่ไปตกถึงภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ เตรียมรับมือวันที่ 26 ตั้งแต่ 19 นาฬิกาไปจนถึงประมาณ 22 นาฬิกา ฝนจะไปตกหนักด้านหน้าเทือกเขามากที่สุดคือจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ สกลนคร เตรียมรับมือ ฝนตกลมกระโชกแรงวันที่ 16 จนถึงช่วงดึก และต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 17 ช่วงเช้าๆค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นจากประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาคือช่วงกลางวันอากาศร้อนช่วงบ่ายจนถึงค่ำพายุฤดูร้อนกระทบเหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้มีแนวลมพัดสอบมีลมตะวันตกและลมฝ่ายตะวันออกทำให้ภาคใต้ระหว่างวันที่ 25 จนถึงวันที่ 28 เมษายนฝนยังตกหนักต่อเนื่องเกือบทุกจังหวัดหลังจากนั้นตอนบนของไทยวันที่ 28 เมษายนมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมปะทะกับความร้อนชื้นหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนตกลมกระโชกแรงในวันที่ 28 อีกครั้ง เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นไปจนถึงจังหวัดเพชรบุรีรับมือวันที่ 18 ฝนตกหนักมากและมีแนวลมพัดสอบเกิดขึ้นที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ แพร่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคกลางนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา วันที่ 18 ฝนจะตกหนักกระจายตัว และช่วงค่ำคืนวันที่ 18 ตอนบนบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหารจะมีฝนตกหนักทั้งนี้ปริมาณฝนทั่วไทยยังคงตกกระจายตัวไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน ขอให้ FC ทุกท่านเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ เข้าสู่ต้นเดือนพฤษภาคม ฝนดีงาม ไม่มีลมกระโชกแรงแต่ยังมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ช่วงค่ำคืนมีฝนได้เล็กน้อย หย่อมความกดอากาศต่ำจะเริ่มมีสัญญาณเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ เพราะลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกในปีนี้ปรากฏการณ์ลานีญากำลังอ่อน พร้อมกับภาวะความเป็นกลางหรือเรียกว่านิวทรัลจะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น แต่หากมีเอลนิโญกำลังอ่อนเกิดขึ้นหลังตุลาคมไปแล้ว โอกาสที่ฝนน้อยในช่วงปลายปี 2568 มีความเป็นไปได้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ